นั่นแล้วบอกแอกเลยแม่เสียทอง
โอ้ นั่นล่ะเสียงบดีอภัยบ้างเสียงจางอภัยก่อนพวกพี่น้องนั่งฟังเออ
นี่คักแล้วคักแล้ว
กำลังกำลังได้
ใส่ใจความได้ผิดผัดพังอภัยให้แกลำเด้อ
นี่
เขาว่าเป็นหมอลำแล้วนวละนี่ไก่แค้นยันพาพาเธอเด้ ช่วยคันมันเป็นซากขมากแล้วบนนี้นะแค่คนเบอร์ โอ้ตายแล้ว
ชุดจะฟังแม่เอ้ยนี่ มือ
ตายแท้ไป
อยากฟัง ฟังแล้วมามือแล้วมันต้อง
บ่ได้เลยปะ
เอาแม่เอาแม่
เอามันหงบ่ได้ลำแล้ว
เอาพักแล้ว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 
แม่ทำโอ้ย
เออเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วพอแห้ง
พอแห้งแล้วแต่พิษเนื้อมือ
โอ้
ชุดใหม่นั่นนะบ้าน
นั่นล่ะ เขาว่าเท่าแก่แล้วเรื่องบ่เหี่ยวหนังงานแล้วนะ
ละเอียด ต่อมาที่จังหวะ ชุดใหม่เนาะ เพื่อนมาอัดแหละของบ้านฮามี
หลานชายเอ้ยคันว่าหูตาเสียก็คือเยายังน้อยแต่หัวใจของข่อยคือสาวนางเกิดขึ้นใหม่นี่ได
มักกะแซก แสงมี ประกอบ
นะ
มาคันว่า
โอ้ ยหมอลำหมอ
มาจะได้แบบ
สายใจเอ้ยมา
แคน
นี้แหละ
เห็นบ่าวสามน้อย
คอย
อ่า
หัวใจเต้นซะเม็น
มาชุบทบเดี๋ยวก่อน
นา
ของกระแซกมาอยู่
คันว่าแก้มปะว่าว่าเครื่องทิ้งนอนเอ้ย
แสงอยู่นี่ ของการบ้าน ของการบ้านเดี๋ยวมี
โอ้ นั่นล่ะ คันหมอลำลำจังซี่ไผ่ลูกผู้ใดเสียนั่นล่ะ สายใจเอ้ยหมอลำลำจังซี่ไผ่ผัวผู้ใดห้าง สาวนางลำกระดานขอให้สิ้นนอนเบอร์ เมื่อยเด้ผู้แม่เอ้ย โอ้ยเป่าทางให้
พักแล้วพักแล้ว
โอ้ นั่นล่ะ ตกกระเทินไม่กลัวผัวไผ่กระยาสร้างแทงเอ้ย นั่นแหละเพิ่น บุญช่วยคำที่เขาฝ่ามากให้เป็นเพิ่งเพียงเดียวได้ กันว่าแก้มปะวะว่าเครื่องที่นอนเอ้ย
โอ้ เด้เด้นักกระจายเด้เสียงเนาะ
โอ้ เด้อตกกระเทินในกำข้อแข่งไว้ห่างมันปลายสายบ่แม่นแน่เนย บุญช่วยตกกระเทินในกำคอกระทางบ่วางให้แกลุดมือเบอ โอ้ยผัวเพื่อนยังค่ะเอ้ย
ยังอยู่บ่
โอ้ นั่นล่ะ
ไปหาจำมือไปอาทิตย์เดียว
บุญหลายจึงมาพ่อบุญพ่อจึงมาจั่วแพงเอ้ย สายใจเอ้ยมาจุบพุ่มมาเขือนั่นล่ะมาจบเกลือมาพามาเห็นสาวพี่น้องเสียแล้วว่ายังมืออเด
โอ้คักแล้วคักแล้ว
ทักไอ้ละเบื่อที่จะตาย
เออ
ก็เอาได้อยู่แล้ว
เนาะ
เอาเงินไปแล้วไปหายา
เอา
โอ้
เอ้ดิ
นั่นล่ะเจ้าได้หนัวนมดังเฮือไม่ย่อมนั่นล่ะ สายใจเอ้ยเจ้าได้หนัวลูกจมดังเฮือไม่ป้างหัวคำสิไปห่างผัวแล้วมาแล้วสาวบ่เอาเด้
บ่ซอยได้มั้ยบ่ซอยได้บ่ดิ
เอาเลยเอาเลย
ซอยได้มั้ย
โอ้ยหมอลำพังซอยกกกระโดนกระก้นกกก้นหัก
เออ เออ
แสนลำบากกับผู้ชายบ่เป็นลำจักคน
ข้าบ่เป็นลำเลยเนาะ
โอ้ นั่นล่ะข้าว่าตาเป็นตกตะเวนซ้ำบ่ตาในเหนือน้ำเธอเนอ
มาเลย
ช่วยตาเป็นเขาฟ้าเป็นหงทั้งมือแล้ว ที่ได้หุงไอ้งามเด้
ซอยซอยทุกพี่น้องทั้งซอย
เออ
ของผู้ชายห้าวขาบ่มีราคาจังหน่อย ของผู้หญิงห้าสองนิ้วสาวล้านกะบ่ค่ะ
โย
โอ้ซอยคักซอยคักซอยคัก
ตายห่าเลย
โอ้ นั่นล่ะสานี่มาอ้ายมักจริงมักจังทะเลลามักทั้งหลังมักทั้งหน้าผากมักทั้งศพมักเว้าทั้งแถวอยู่หัว บุญช่วยมักทั้งว่าควายพ่อหมูหมาเป็ดไก่มักทั้งผีอยู่หิมกี่จำอยู่แจใด
เออบัดโกงเลย บัดโกง
มักเลยประเทศชาติบ้านเมือง ช่วยค่ะว่ากินบ่เป็นคำก็ป้อนละนอนบ่เป็นคำก็ป้อนละ
เอาเอาเอาลูกจ้ามาเอาจากนอกก็ได้
สายใจเอ้ยหอมบ่หอมคำก็ก้มดมไอ้ยังคืนละ
เด้อ
บุญช่วยขันมันอยากกินซีนนั่งก็ยังไปหานะล่ะ สายใจเอ้ยขันมันอยากกินปลาคำก็นำไปซื้อสาวบ่คัดกินของตามใจเจ้าทุกอย่างนะล่ะ โอ้ หวานตานี่เลย
ตั้งข้างหน้ามันเนี่ยมันอิงมาใส่ได้
โอ้
หลานชายเอ้ยบุญหลายจึงมาพ่อเนาะหลานชายเนา
ซอยซอย
เอาลายกับเมาแล้ว
ะ
วิ่งแล้วเนี่ย
โอ้ยบุญข่อยพ่อจึงมาจวบแล้ว
เมาเมาแหละมันมันนี่
คันมามาจวบครั้งนี้เสียแล้วบ่ยักมืออะเด้
โอ้แม่หัก
ว่าดี
ไม่ก็
คนน้อยพรบ่ลูก
อ่ะ
ซอยซอยซอยสุก
เออ
กินเนี่ย
หา